สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ดาวจะพามาชมกับ เอส ยู วี รุ่นนี้นะคะ เป็น Land Rover Evoque เครื่องยนต์ สองจุดสอง เป็นตัว SD4 นะคะ ปี สองพันสิบสาม คันนี้เป็นเครื่องยนต์ตัวดีเซล เป็นตัว Full Time ขับเคลื่อน สี่ ล้อ และเป็นตัว ห้า ประตู คันนี้ออกห้างอยู่ที่ ห้า ล้านกว่าบาทเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ใครสนใจลองแวะเข้ามาดูก่อนได้นะคะ Evoque รุ่นนี้นะคะ จะมี สอง รุ่น จะมีตัว สาม ประตูและ ห้า ประตู ส่วนของเราคันนี้นะคะ จะเป็นตัว ห้า ประตูเจ้าคันนี้นะคะ เป็นรถยอดนิยมณตอนนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ส่วนไฟหน้านะคะ จะเป็นตัว Xenon Projector ให้ความส่องสว่างกระจายแสงระยะไกล มาพร้อมกับตัวไฟ Daytime นะคะ ส่องสว่างเห็นชัดเจนในเวลากลางวัน กระจังหน้าจะเป็นโทนสีดำ ขนาดของล้อแม็กนะคะ ขอบ ยี่สิบ นิ้ว กระจกมองข้างมาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยว มาพร้อมกับกล้องด้านข้าง ตัวรถนะคะ ดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวมากๆนะคะ หลังคาจะ slope ลงด้านหลัง มาพร้อมกับตัวสปอยเลอร์ด้านหลัง แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สาม ดูจากไฟท้ายนะคะ สวยงามโฉบเฉี่ยวมากๆค่ะ มาพร้อมกับตัวฝาท้ายไฟฟ้า park sensor และก็กล้องมองหลัง ส่วนปลายท่อจะเป็นตัวท่อคู่ และด้านหลังนะคะ ยังมีพื้นที่เก็บสัมภาระได้ค่อนข้างที่จะเยอะเหลือเฟือมากๆ เบาะแถวหลังนะคะ สามารถพับเก็บไปด้านหน้าได้นะคะ รุ่นนี้นะคะ คนชอบกันเยอะนะคะ ได้ทั้งสมรรถนะ รูปลักษณ์การดีไซน์ มีความทนทานในแบบของ เอส ยู วี ถือว่าเป็นรถบึกบึน หรือออกในแนวออฟโรดก็ว่าได้นะคะ พร้อมลุยมากๆค่ะ ภายในเป็นโทนสีดำ กระจกมองข้างนะคะ ปรับไฟฟ้า พับเก็บไฟฟ้า มาพร้อมกับตัว blind spot นะคะ กระจกด้านข้างทั้งสองฝั่ง แจ้งเตือนขณะมีรถขับแซง มาพร้อมกับเครื่องเสียงของ High End ของ Meridian นะคะ เสียงคมชัดที่สุดของ Evoque เบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้า memory เบาะขนาดใหญ่นะคะ นั่งสบายรองรับสรีระได้ดีมากๆ ส่วนพวงมาลัยนะคะ เป็น multifunction Cruise Control PaddleShift คันนี้วิ่งอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าพัน กิโล เป็นรถมือเดียวนะคะ เฉลี่ยต่อปีนะคะ วิ่งอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน กิโล ถือว่าวิ่งน้อยมากๆนะคะ และสภาพรถคันนี้บอกได้เลยว่าดีมากๆ กุญแจจะเป็นตัว keyless go มาพร้อมกับตัวปุ่ม start ตัวปุ่ม Start นะคะ เมื่อเวลาเราใส่กดปุ่ม Start หัวเกียร์จะโผล่ขึ้นมาอัตโนมัติ เป็นหัวเกียร์ระบบไฟฟ้า การใช้งานของเกียร์ก็ง่ายๆนะคะ หมุนๆตามลูกศรการใช้งานแบบง่ายๆ หน้าจอเล่น DVD CD เอ็ม พี สาม AUX USB เชื่อมต่อ Bluetooth มาพร้อมกับ Navigator ส่วนช่วงล่างไม่ต้องพูดถึงนะคะ แบบ dynamic นะคะ หนึบ ข้อดีนะคะ ไม่มีการโยก สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้ตามความต้องการนะคะ ส่วนพวงมาลัยก็เบานะคะ ผู้หญิงก็ขับได้ง่ายแบบสบายๆค่ะ และหลังคาตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวหลังคาแก้ว เป็นแบบมูนรูฟนะคะ เปิดแก้วไม่ได้ หลังคาเป็นบานใหญ่นะคะ พาดไปถึงด้านหลัง ส่วนด้านหลังนะคะ ก็นั่งสบายมากๆค่ะ พอรถส่วนใหญ่นะคะ จะเป็นตัวกระจกบานเล็กนะคะ อันนี้เป็นบานแบบพาดยาวไปถึงด้านหลังเลยค่ะ เป็นตัวหลังคาแก้วนะคะ เวลากลางคืนนะคะ มองไปบนท้องฟ้านะคะ ให้รู้สึกดีมากๆนะคะ ภายในรถนี่โปร่งสว่าง ทำให้รู้สึกไม่อึดอัด คันนี้เป็นเครื่องยนต์ตัวดีเซลนะคะ สองจุดสอง SD4 เป็นเกียร์ออโต้ให้พละกำลัง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า เป็นตัวเทอร์โบ มาพร้อมความประหยัดน้ำมัน อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะคะ อยู่ประมาณ สิบห้า กิโลต่อลิตร ถือว่าคุ้มมากๆกับราคาวันนี้นะคะ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท ใครสนใจนะคะ ลองแวะเข้ามาดูได้อยู่ตรงคลองสี่ ซอยรังสิตนครนายก เจ็ดสิบสี่ ตรงถนนพระองค์เจ้าสายนะคะ เปิดบริการทุกวันค่ะ หรือติดตามเพจหรือ YouTube นะคะ หนึ่งร้อยห้า CARCENTER แอดไลน์มาสอบถามข้อมูลก่อนได้นะคะ แอท หนึ่งศูนย์ห้า CARCENTER ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ กดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม และกด Subscribe นะคะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดกับการรีวิวคลิปอื่นๆของรถที่เข้ามาใหม่นะคะ